คุณโจรู้จักปุ่มเตะใช่ไหม
อ่าทำไม
เออตอนที่คุณโจน parry ครบสามรอบคุณคุณโจสามารถกดปุ่มเตะใช้ท่าพิเศษของดาบใหญ่ได้ฮะ
เออลอง parry กับไอ้พวกมันตัวน้อยดูดิ
โอเค
เออ
เออโอคิดดี
ได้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 อ้าว
มัน
เอ็น พี ซีฆ่าตายหมดแล้ว
ตายไปแพ้
ออกเข้ามาใหม่ออกออกเข้ามาใหม่
<laughs> จะดูยังไงว่าผมกันครบสาม
โจจะเรืองแสงแล้ว
เออ
ตื่นในพระธรรม
ตัวสองแสนได้วะ
<laughs>
ได้แล้วจังหวะ
ก็ถ้าสมมติ
ใช่กด
เฮ้ยลองดูดิ
ดีๆก่อน
เอาตายเลย
ตายแล้วไปลองกับไอ้ลูกลูกทางนี้คุณโดนมา
เออ ลูกกระเจี๊ยบ
มาลองผมว่า เอ็น พี ซี คุณน่าจะฆ่าลูกลูกมันตายหมดก่อน
<laughs>
ไหนอ่ะ
วุดบอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สับ
โอ้ย
<laughs>
ดี
เย็ดโด
ปวด จีเลยจี
เออ จีด
ตัวไม่รู้ด้วย จี อาร์ ห้าเองนะอ๋อไอ้นี่
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ
ผู้พัฒนา
ฮะนี่มันคอนคอนนี่หว่า <laughs> ลิงอยู่เมืองคอน
หน้าโคตรน่ากลัวคุณใจ ดูหน้ามันดิคุณโจดูหน้า
<laughs> หน้าแม่ง นี่มันชวนหลอนอยู่นะ
เก็บงานเถอะแต่ผมจะหลอนให้มากกว่านี้ น่ากลัวพูด
<laughs>
โบกมือให้ด้วย